มีต้ออยู่สี่ประเภท ก็คือจะมีต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก แล้วก็ต้อหิน อ่ะ ฟังดูแบบ อุ๊ย มี มีหลายอย่างจังเลย แต่จริงๆอะค่ะ ต้อลมกับต้อเนื้อเนี่ย อาจจะกรุ๊ปอยู่ในหมู่เดียวกันได้ เพราะว่า สองตัวนี้ค่ะ เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเยื่อบุดวงตาด้านนอก ก็คือจะเป็นวุ้นใสๆที่อยู่ใกล้ๆตาขาวกับตาดำของเราอะค่ะ ก็คือจะเรียกว่าเป็นตรง
ค่ะ ค่ะ
conjunctiva อันนี้คือภาษาอังกฤษหน่อยเนาะ เยื่อไอ้โรคต้อลมเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเกิดจากเรื่องเกี่ยวกับคอลลาเจน เหมือนว่าคอลลาเจนในดวงตาขาวของเราอะค่ะ มันค่อยๆเสื่อมสภาพไปอาจจะด้วยการเจอแสง ยู วี หรือว่าด้วย damage อื่นๆนะนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดเป็นวุ้นใสๆขุ่นๆในตรงตาขาว ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติมันเราปกติไม่ค่อยมีอาการอะไรนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกระคายเคืองตานิดหน่อย เวลาส่วนมากจะไปเจอก็เวลาเราไปหาคุณหมอจักษุแพทย์อะค่ะ เขาจะส่องแล้วบอกอุ๊ยมีต้อลมนะ
ค่ะ
ก็อาจจะให้ยาหยอดตามาหยอดเพื่อป้องกันไม่ให้ตาแห้งไม่ให้ระคายเคืองตา แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้มีการดูแลหรือว่าไม่ได้ไปหาหมอบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้อลมอะมันอาจจะเหมือนแบบพัฒนาไปเป็นต้อเนื้อได้ ซึ่งต้อเนื้อเนี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็คือต้อลมนั่นแหละ แต่มันจะขยายเข้าไปตรงตาดำค่ะคุณแป้ง คือเราจะเห็นเลยว่าแบบจะมีเอ๊ะสีขาวๆขุ่นๆเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอะค่ะ เข้ามาในตาดำของเรา
ค่ะ
แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าขนาดของต้อเนื้อเนี่ยใหญ่ขนาดไหน ถ้าสมมติใหญ่มากๆเข้าอะค่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบมีสายตาเอียงอาจจะบดบังสายตาได้นะคะ แต่เขาก็มีวิธีรักษาค่ะ คืออย่างต้อเนื้อเนี่ยเราสามารถเอาไปลอกออกได้ คือฟังดูน่ากลัวมากเลย
อืม ค่ะน่ากลัวค่ะ
ไปลอกเอาต้อเนื้อออกอย่างเงี้ยค่ะอ่า vision ของเราหรือว่าการมองเห็นของเราเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติ อีกสองอย่างนะคะที่จะได้ยินนิกว่าค่อนข้างบ่อยในหมู่ผู้สูงอายุก็คือต้อกระจกกับต้อหิน ต้อกระจกเนี่ยค่ะจะเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับเลนตา ก็คือตัวที่ใช้รับแสงรับภาพข้างในเลยอะค่ะ อย่างต้อลมกับต้อเนื้อจะอยู่ด้านนอกเนาะ เป็นวุ้นใสๆที่หุ้มเราอยู่ด้านนอก เลนเนี่ยค่ะจะอยู่ข้างใน
ค่ะ
สำหรับต้อกระจก
ค่ะ
ต้อกระจกภาษาอังกฤษเรียกว่า cataract ค่ะ ก็คือเหมือนว่าเลนส์ของเราจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเกิดอาการตาพร่ามัว
โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ยค่ะเราจะเราจะเห็นเลยว่าแบบข้างในของคนเฒ่าคนแก่บางคนนะคะ
โอ้โห
ตาเขาจะออกสีขาวๆใสๆขุ่นๆนะคะ ตาจะไม่ใส อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาการที่เห็นได้ของโรคต้อกระจกนะคะ ซึ่งต้อกระจกนี่รักษาได้เหมือนกันค่ะ ก็คือต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนเลนตา
ค่ะ
แล้วก็พอผ่าตัดแล้วก็จะกลับมาใสปิ้งมองเห็นชัดเหมือนเดิม
อืม
แต่อย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ค่อนข้างจะน่ากังวลที่สุด ก็คือกลอโคม่าหรือว่าต้อหิน ต้อหินเนี่ยค่ะ เป็นความผิดปกติของตัวในสุดเลยค่ะ เป็นประสาทเส้นประสาทตาที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลต่างๆจากดวงตาของเราเนี่ยค่ะ เราเห็นอะไรเรารับแสงอะไร มันจะมีหน้าที่ส่งไปประมวลผลที่สมอง
ค่ะ
ดังนั้นมันไม่ความผิดปกติของตัวส่วนประกอบในลูกตา
ค่ะ
แต่จะเป็นส่วนผิดปกติของเส้นประสาท ซึ่งฟังแล้วแบบดูน่ากลัวก็น่ากลัวจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นต้อหินแล้วเนี่ยค่ะ โอกาสการรักษาหายคือไม่มีเลย เราไม่สามารถผ่าตัดได้เหมือนอันอื่น เราไม่สามารถ รักษาได้มีแค่การช่วยพยายามชะลอความเสื่อมของเส้นประสาทตาเท่านั้น
ค่ะอืม
แล้วถามว่าต้อหินเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร ต้อหินเกิดขึ้นส่วนใหญ่นะคะ ความเสี่ยงจะมาจากการที่เรามีความความดันตาที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ intraocular pressure ซึ่งตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นจากว่าในตาของเรานะคะ จะมีเหมือนแบบน้ำของเหลวที่เหมือนแบบทำให้ลูกตาเรามีมีทรงลูกตาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเขาเรียก vitreous fluid ก็คือจะมีการมีเซลล์ที่ผลิตน้ำนี่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเซลล์ที่ทำหน้าที่กรอง แล้วก็ระบายน้ำเก่าๆออกไปใช่ไหมคะ พอส่วนมากอะค่ะจะเกิดปัญหาการอุดตัน หรือว่าความเสื่อมสภาพของเซลล์ที่กรองน้ำน้ำของเหลวในดวงตา
ค่ะ
ดังนั้นจะทำให้เหมือนลูกโป่งอะค่ะ
ค่ะ
เราอัดน้ำเข้าไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่ได้ระบายออกเนาะมันก็จะโป่งขึ้นโป่งขึ้นความดันจะสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
ซึ่งความดันตรงนี้ค่ะ มันจะไปกดทับเส้นประสาทตาทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์ประสาท แล้วก็เกิดมาเป็นต้อหินในที่สุดค่ะ
เอ๊ะแล้วแบบนี้ดรนิกขาถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยโรคต้ออะไรที่อันตรายที่สุดคะในบรรดาที่อธิบายมาทั้งหมด
ต้อหินค่ะ ต้อหิน confirm
ต้อหิน อ่า
เพราะว่าถ้าฟังจริงๆชื่อภาษาไทยก็เหมือนเขาก็แบบหินหินไว้ให้เราต้อลมแบบอุ้ยดูชิวๆต้อเนื้อยังไม่เท่าไหร่กระจกเปลี่ยนได้
ค่ะ
แต่ต้อหินนี่คือแบบถาวรแล้วก็ต้อหินนะคะจริงๆเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุการเกิดตาบอดอันดับต้นๆของไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ
อืมอืม
ของทั้งโลกเลยจะเกิดโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ต้อหินเองเนี่ยแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทคะดรนิกคะ
อันนี้ต้อหินถ้าแยกย่อยนะคะ จะมีด้วยกันสี่ประเภท อย่างแรกเลยเนี่ยค่ะที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยเขาเรียก primary open angle glaucoma ก็คือต้อหินชนิดมุมเปิด อันนี้ค่ะเหมือนว่าไอตัวมันเป็นความเสื่อมทั่วไปของเนื้อเยื่อกรองของเหลวในดวงตานะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนแบบท่อระบายน้ำที่เหมือนค่อยๆเกิดการอุดตันนะคะ แล้วก็พอไอความดันลูกตาเรามีความดันสูงขึ้นสูงขึ้น มันก็จะ develop มาเป็นต้อหินนะคะ หรืออย่างที่สองก็คือเป็นแบบเฉียบพลัน ก็คือต้อหินชนิดมุมปิด เขาเรียกว่า acute angle closure glaucoma อันนี้เนี่ยคือจะมีกลไกคล้ายๆกันก็คืออยู่ๆอ่ะท่อระบายน้ำท่อระบายของเหลวของเราก็ถูกปิดลง แต่แทนที่มันจะเกิดจากความเสื่อมที่แบบค่อยๆ develop จากแบบระยะหลายปีอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆมีความเสื่อมค่อยๆเพิ่มความดันลูกตาขึ้น อันนี้กลายเป็นว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ความดันลูกตาเราเพิ่มอย่างเฉียบพลัน แล้วก็จะทำให้เหมือนแบบระบบเส้นประสาทอะค่ะได้รับความกระทบกระเทือนค่อนข้างมากอ่ะอันนี้ก็คือแบบเฉียบพลันแต่อันนี้จะค่อนข้างพบได้น้อยค่ะอย่างที่สามเนี่ยคือเกิดกับเด็กๆอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นต้อหินแบบพันธุกรรมค่ะก็คือแต่อันนี้จะพบได้ในเด็กทารกแล้วคือก็จะมีการแก้ไขได้นะคะคุณหมอเขาคือจะดูเลยแล้วก็จะแบบอ่ะแก้ไขรักษาให้น้องเลยและอย่างสุดท้ายอะค่ะจะเป็นต้อหินจากภาวะแทรกซ้อนก็คือบางทีอาจจะมีอาการเยื่อหุ้มตาอักเสบหรือว่าบางทีอาจจะมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับดวงตาอย่างอื่นๆหรือการได้รับการบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยอาจจะทำให้พัฒนาความรุนแรงมาเป็นต้อหินได้ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุหรือว่าโรคที่เป็นอยู่กับดวงตาเนี่ยค่ะมันมันเป็นอะไรมีสาเหตุจากอะไรแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทดวงตาไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ คะอย่างสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดต้อหินเนี่ยอย่างความดันตาสูง อันนี้เนี่ยแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเอ๊ะฉันเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่เกิดความดันตาสูงก็เป็นได้ เราพอจะมีทางรู้ตัวเองไหมคะดร
จริงๆเราเราไม่รู้เลยค่ะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอย่างบางคนความดันสูงเนี้ยยังแบบวัดเครื่องมีเครื่องวัดความดันที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเครื่องวัดความดันก็มีความเครื่องวัดความดันตาก็มีค่ะแต่ต้องให้จักษุแพทย์เป็นคนวัดดังนั้นเรา
อืม
ไม่สามารถมานั่งมอนิเตอร์กันเองได้ว่าแบบอุ๊ยวันนี้ความดันตาฉันเท่าไหร่อันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องไปพบจักษุแพทย์บ่อยขึ้นอาจจะแบบอย่างน้อยปีละครั้งเงี้ยค่ะแล้วให้คุณหมอเขาเช็คให้ว่าความดันตาเรายังปกติดีอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆความดันตาเหมือนความดันเลือดอะเนาะทุกครั้งที่เราไปโรงพยาบาลเขาวัดมันก็มีขึ้นมีลงบางวันสูงบ้างบางวันต่ำบ้างความดันตาก็เหมือนกันค่ะคือมันจะเปลี่ยนแปลงแต่เขาจะมีเรนจ์ของเขาก็คือค่าเฉลี่ยค่ะอยู่ประมาณสิบห้ามิลลิเมตรตลอดคือสิบห้า เอ็ม เอ็ม เอส จี เนาะแต่บางทีถ้าสมมติสูงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อาจจะเพราะว่าต้อหินนะคะมันเป็นโรคที่ค่อยๆเสื่อมค่อยๆ develop คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆยกเว้นจะเป็นแบบเฉียบพลันนะคะไม่ใช่อยู่ๆจะเป็นแบบอยู่ๆตาบอดเลยเป็นต้อหินเลยแต่มันจะเป็นความเสื่อมในระยะเวลาหลายๆปีดังนั้นคุณหมอก็อาจจะบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติคุณมีสภาวะว่าเอ้ยความดันในลูกตาของคุณสูงติดต่อกันมาหลายครั้งแล้วนะคุณคุณหมออาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นต้อหินแล้วก็อาจจะต้องคอยจับตาดูหรือว่าคอยแบบให้ยาอย่างเงี้ยค่ะต้องคอยไปหาหมอเพศบ่อยหน่อยค่ะ
ค่ะ